คุยกันสบายๆอย่างนั้นนะครับ ไอ้เจ้าโบรกเกอร์ครับผมไอ้เจ้าโบรกเกอร์ด่ามันมากๆมันก็โทรมาเหมือนกันนะมันก็โทรมาเหมือนกันนะไอ้ เขาบอกว่าเฮ้ยอาจารย์เอางี้ไหม อาจารย์ อาจารย์มามามาร่วมงานกับทางโบรกเกอร์เอาไหม ถ้าตกลงกันได้นะถ้าตกลงกันได้นะ ก็เอาตกลงกันได้ก็เอา สมัยสมัยเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วสิบกว่าปีแล้วเนี่ยเอ่อไป ไปสอน ไปสอนเจ้าหน้าที่ที่ ดี บี เอส Vickers ดี บี เอส Vickers The Mall บางกะปิ เอ่อตอนนั้นผู้จัดการห้องค้าก็คือคุณณฤมลหรือคุณลูกหมูนะครับคุณลูกหมูรู้สึกจะเป็นคุณนฤมลนามสกุลบุญสนองคุณลูกหมูฮะเอ่อเอ่อสนิทกันเพื่อนซีกันฮะคุณลูกหมูนี่ก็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 สนับสนุนงานโหราศาสตร์ผมเหมือนกันนะ ใช้ห้องค้าครับใช้ห้องค้าเป็นที่เผยแพร่เผยแพร่วิชาการโหราศาสตร์แล้วก็เคยเคยติดต่อไปไปสอนไปอะไรกันกับน้องๆน้องๆ marketing ที่ ดี บี เอส Vickers ท่านใดที่ ที่ต้องการเปิดเปิดบัญชีเล่นหรืออะไรก็ไปเปิดกับคุณลูกหมูได้ครับแต่แต่ปัจจุบันไม่ไม่แน่ใจนะว่าคุณลูกหมูยังคุณลูกหมูยัง ยังอยู่ที่ ดี บี เอส Vickers ที่ที่ ที่ตรงเดอะมอลล์บางกะปิหรือเปล่านะ ไอ้เจ้าชั้นล่างรู้สึกจะเป็นหลักทรัพย์บัวหลวงหลักทรัพย์บัวหลวงก็เคยไปบรรยายมาแล้วตอนนั้นคุณณัฐวุฒิคุณณัฐวุฒิรุ่งวงศ์รู้สึกจะณัฐวุฒิรุ่งวงศ์ ต้นทานคอร์ปอเรชั่นเคยเชิญผมไปบรรยายโหราศาสตร์ที่ที่บัวหลวงมาแล้วในเดอะมอลล์บางกะปิเหมือนกันนะเดอะมอลล์บางกะปิ เดอะ ดี บี เอส Vickers สำนักงานใหญ่จะอยู่ที่สยามรู้สึกจะอยู่ตอนนั้นอยู่สยามดิสหรืออยู่สยามอะไรเซ็นเตอร์หรืออยู่สยามอะไรประมาณนั้นนะครับก็เคยโทรมาคุยกันเคยโทรมาคุยกัน ว่าว่าอยากเชิญผมไปบรรยายที่ ดี บี เอส Vickers สำนักงานใหญ่แล้วตอนหลังก็มาร่วมงาน บี ที หลักทรัพย์ บี ที ไปสอน marketing เจ้าหน้าที่เขาสองรุ่นแล้วก็ไปบรรยายใหญ่ที่ไทยธนาคารสำนักงานใหญ่เลยครับบรรยายใหญ่งานนั้นนี่ก็มีคนไปฟังประมาณเกือบสามร้อยคนเกือบสามร้อยคน มีกลุ่มลูกศิษย์กลุ่มนักลงทุนที่สนใจติดตามงานคอลัมน์ในหนังสือพิมพ์สามฉบับของผมอะไรประมาณนั้นนะครับ เอาสิครับถ้าเกิดโบรกเกอร์โบรกเกอร์ไหนโบรกเกอร์ใดหรืออะไรที่ที่ใช้ ใช้โฆษณาในในเว็บของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคือเว็บ o เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แล้วค่าใช้จ่ายในการโฆษณาตัวเองมันแพงเหลือเกินหรือว่า ใช้ เอ่อใช้งบประมาณในการโฆษณาของ Money Channel หรือว่าใช้งบประมาณในการโฆษณาผ่านช่องทางสื่อรายการต่างๆเกี่ยวกับหุ้นแล้วรู้สึกว่าใช้ไปแล้วมันก็ละละลายหายไปใช้ไปแล้วมัน มันเอฟเฟกต์ได้ลูกค้ากลับมาแล้วมัน บางทีลงทุนไปเยอะครับผมบางทีโบรกเกอร์บางที่ก็ก็น่าสงสารครับน่าสงสารคือโบรกเกอร์บางที่ก็อาจจะไม่ได้ต้มตุ๋นอะไรใครอะไรเท่าไหร่นะก็คือจิตใจอาจจะไม่ได้เป็นเสือเป็นสางห้าวหาญ ซาตานอะไรอย่างนั้นนะครับก็พยายามจะทำงานด้วยความสุจริต ก็พยายามจะหาลูกค้าหาลูกค้าผ่านช่องทางการโฆษณาตัวเองผ่าน ผ่านเว็บไซต์ผ่านสื่อผ่านนักวิเคราะห์ผ่านงานต่างๆใช้เงินไปจำนวนมากแล้วไม่ประสบความสำเร็จจะร่วมงานกับผมก็ได้ครับผมจะร่วมงานกับผมก็ได้นะร่วมงานผมก็ได้ ผมคิดอย่างนี้ดีกว่าครับผมผมผมคิดคิดเร็วตัดสินใจเร็วเลย ถ้าร่วมงานกับผม ผม ให้ท่านเป็นสปอนเซอร์หลักเลย ร่วมงานกันเป็นสปอนเซอร์หลักเลยครับทั้งพูดคุยทั้งทั้งอธิบายทั้งอะไรอะไรต่างๆแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นหัวใจ ที่จะมอบให้กับโบรกเกอร์ท่านนะครับก็คือ ผม จะให้ข้อมูลของผมทั้งหมด แผนผัง เซ็ต Index ปีหน้าสองห้าหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสามและตลอดไปผมมอบให้กับท่านนะครับมอบแผนผัง หุ้นทั้งหมดเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อย ให้กับท่านนะครับให้กับท่านไปเลยตลอด สองสาม ปีนี้นะครับ พร้อม ด้วยการ ไปบรรยายไปพูดคุยกับลูกค้าของท่านตามสาขาต่างๆ สำนักงานใหญ่ก็อาจจะเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งจัดใหญ่โตไปเลยแล้วก็สำนักงานต่างๆสาขาต่างๆก็ไปไปจัดอีเวนต์กันไปก็ไปตามโปรแกรมนะครับโปรแกรมอาทิตย์ละครั้งก็ได้ครับอย่างวันนี้สาขานี้วันนี้สาขานี้วันนี้สาขานี้สาขานี้สาขานี้ต่างจังหวัดก็อาจจะสักสองสัปดาห์ครั้งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าในกรุงเทพเนี่ยนักลงทุนเดี๋ยวเขาไหลเวียนถ้าผมเขาอยากฟังผมบ่อยๆหรืออยากให้เออไปฟังอาจารย์นี่มันโม้บ่อยๆหรือไปดูข้อมูลมันอะไรอย่างเงี้ยก็เขาขับรถไปได้ครับสาขาไหนเขาก็ไปได้กรุงเทพมันหรือ บี ที เอส ไปเขาก็ไปถึงนะครับผมเพราะว่าสำนักงานของพวกโบรกเกอร์สาขาต่างๆส่วนใหญ่ก็อยู่ในสถานที่ดีๆทั้งนั้นนะครับ บี ที เอส มันก็ไปถึงนะครับไม่มีโบรกเกอร์ไหนไปเปิดสาขาในป่าในดงหรอกครับหรือไปเปิดในสลัมแถวๆย่านไหนก็ไม่รู้ไปเปิดในท่อในคลองแสนแสบไม่มีครับ นะครับก็คือ ตกลงกันอย่างนี้ดีกว่าครับผมคิดท่านสี่ล้านบาท สี่ล้านบาท ไม่แพง ท่านจ่ายผมก่อนสองล้านบาท อีกสองล้านบาท ท่านก็ค่อยจ่ายผมทีละเดือน ก็ตกประมาณเดือนสัก เกือบสองแสนนะครับเพราะว่าปีหนึ่งมันมีสิบสองเดือนก็ประมาณแสน เกือบสองแสนเกือบสองแสนนะครับผมก็คืออีกสองล้านท่านจ่ายทยอยจ่ายผมทีละเดือนส่วนสองล้านแรกท่านจ่ายมาเลยเซ็นสัญญากันเซ็นสัญญาครับปีต่อปี ปีต่อปีนะครับเอ่อ ปีต่อปีก่อน แต่ข้อมูลผมให้ท่านภายในปีเดียวนี้ผมให้ท่านไปเลยให้ท่านไปเลยนะครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสามให้ท่านไปเลย ท่านตัดสินใจดู ว่าท่านกล้า พอหรือเปล่านะครับกล้าพอที่จะจะลุ้นกับผมหรือเปล่า สองล้านบาทผมมาทำอะไรผมทำอะไรให้ท่านได้บ้าง ผมทำงานให้ท่านตั้งแต่เอาเป็นว่าก่อนตลาดเปิด จนถึง ตลาดปิด ผมจะออนไลน์ จัดทำ scoreboard ทำ วี ที อาร์ ทำฉากโปรเจคเตอร์ทำอะไรอธิบายทุกอย่างอธิบายที่มาที่ไปของเซตพร้อมด้วยตำแหน่งดวงดาวว่าเซตมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวนาทีต่อไปเมริเดียนดาวจันทร์มันจะไปทางไหนอะไรยังไงเซตภาพรวมเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้เซตอะไรอะไรต่างๆละเอียดไปเลยครับผมละละเอียดยิบไปเลยพร้อมด้วยหุ้นแผนผังหุ้นทั้งหมดว่าหุ้นตัวนี้มันจะเป็นอย่างนี้ในเซ็ตห้าสิบในเซ็ตร้อยมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้การลงทุนมันจะเป็นอย่างนี้ดัชนีมันจะเงียบมันจะเหงามันจะลงมาก่อนหรือมันจะขึ้นอะไรบอกหมด พร้อมด้วยหุ้นเก็งกำไร ตำแหน่งดวงดาวมันสามารถหาหุ้นเก็งกำไรทุกทุกทุกวันได้นะครับหุ้นเก็งกำไรมีหมวดหมู่ตัวนี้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  นักลงทุนที่ เข้ามาเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ของท่านโอ้โหสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ มีความสุข และท่านลองคิดดูว่าถ้าท่านจ้างผม ผม เป็นคนเดียวนะครับเป็นเป็นหนึ่งในวงการนะครับที่ใช้โหราศาสตร์ยูเรเนียน และมีความชำนาญที่สุดเป็นคนแรกของประเทศไทยคนแรกของประเทศไทยนะครับที่เปิด เผยตัวเองเผยแพร่ชื่อเสียงมา จากหนังสือพิมพ์คมชัดลึกและกรุงเทพธุรกิจตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สี่สิบหก นะครับ เป็นคนเดียวในประเทศไทยนะครับที่ อีกสามสิบเก้าโบรกเกอร์ทำไม่ได้ และลูกค้าทั่วประเทศ จะพุ่งตรงมาที่โบรกเกอร์ของท่าน volume ห้าหกหมื่นล้านต่อวันในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย กับการที่ท่านจ้างผม สี่ล้านบาท ท่านกล้าหรือเปล่า อันนี้ผมพูดเลยนะต่อหน้าเลยนะ ให้ท่านเนี่ยเป็นต่อให้ท่านเป็นเจ้าของโบรกเกอร์หรือเป็นหุ้นส่วนหรือเป็นผู้จัดการห้องค้าหรือเป็นผู้จัดการอาวุโสเป็น เป็นภารโรงเช็ดห้องน้ำในโบรกเกอร์อะไปบอกเจ้านายหรือเป็นใครก็ช่าง ไปบอก มาดูมาฟัง มาคิด กล้าพอหรือเปล่านะครับ ไหนๆท่านก็โทรมาแล้ว ไม่อยากจะเสียเวลาเวลาโทรจิ๊กแจ๊กจิ๊กแจ๊กจิ๊กแจ๊ก ธุรกิจก็ไม่ทำงานการก็ไม่ทันถามนู่นถามนี่ ถ้าท่านตัดสินใจได้ท่านทำเลยดีกว่า กล้าหรือเปล่าครับเซ็นสัญญากัน และทุกอย่างจะ พุ่งตรงลูกค้าทั้งประเทศจะพุ่งตรงไปสู่โบรกเกอร์ของท่าน ส่วนการบรรยายทั้งวันเนี่ย ตั้งแต่เช้าจนเย็นท่านจะเราคุยกันมันมีงานที่เป็นข้อมูลแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเต็มเต็มท่านจะให้เปิดเผยนิดเปิดเผยหน่อยแย่นิดแย่หน่อยหรือท่านจะจะดีไซน์คุยกัน เพื่อให้ลูกค้าตามไปฟังต่อที่ห้องค้าท่านหรือเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยไปเปิดบัญชีและเล่นเล่นกับโบรกของท่านหรือไง เพื่อเป็นลิขสิทธิ์เป็นอะไรของท่าน ท่านวางแผนมา ผมมีหน้าที่พูด และคำนวณงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกมาแต่ให้พูดหมดหรือพูดไม่หมด เป็นธุรกิจ ท่านกำหนดมา ท่านกำหนดมานะครับ โอเคครับผม เออ โทรมา ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก ไลน์ สาม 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 Kingdom อย่าตัดสินใจช้านะครับอย่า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 เป็นพวกท่านท่านอย่าเป็นใน ไอ้โบรกเกอร์ประดับหรือไอ้โบรกเกอร์ เอ่อไอ้โบรกเกอร์ประดับหรือเป็นในโบรกเกอร์อะไรเดียโบรกเกอร์หางแถวเลยครับ ก้าวขึ้นมาเป็นโบรกเกอร์อันดับหนึ่งถ้าท่านร่วมงานกับผม